สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงการเพิ่มยอด Reach บน Facebook แบบฟรีๆ นะครับ ไม่ต้องเสียเงินยิงแอดเลย หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยากใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีกลยุทธ์ที่ง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ ซ่อนอยู่ครับ แล้วเครื่องมือที่ว่าเนี่ยก็คือสิ่งที่ทุกคนมีอยู่แล้ว นั่นก็คือ Reels นั่นเองค่ะ ใช่เลยครับ นี่คือคำถามที่แบบครีเอเตอร์หรือคนทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่า จะทำยังไงดีให้คนเห็นโพสต์ของเราเยอะขึ้น โดยที่ไม่ต้องควักเงินจ่ายค่าโฆษณาเลยแม้แต่บาทเดียว ซึ่งคำตอบของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันซ่อนอยู่ในพลังของวิดีโอสั้นๆเนี่ยแหละครับ ที่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ว่ามันเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ชิ้นแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราต้องเปลี่ยนมุมมองก่อนครับ ต้องมองว่า Reels เนี่ยไม่ใช่แค่ของเล่นสนุกๆนะ แต่มันคือเครื่องปั๊มยอด Reach แบบออร์แกนิกที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ ที่ต้องยอมรับกันตรงๆ คือข้อมูลมันฟ้องชัดมากว่า Reels เนี่ยมันดันยอด Reach ได้สูงมากๆจริง ๆ คือมันไม่ใช่แค่ฟีเจอร์ที่เอาไว้ลงคลิปเต้นสนุกๆ อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือกลไกหลักเลยที่ Facebook เขาตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อส่งคอนเทนต์ของเราเนี่ยไปหาคนใหม่ๆ แบบมหาศาลเลย เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่า Reels นี่มันคือขุมพลังสำคัญเลยนะ คำถามต่อมาก็คือ แล้ว Reels แบบไหนล่ะ ที่จะดี แบบไหนที่อัลกอริทึมจะรักจะชอบ เรามาเริ่มกันที่องค์ประกอบแรกเลยครับ ง่ายที่สุดเลยนะ แต่คนมองข้ามกันเยอะมาก นั่นก็คือเรื่องของความยาวของคลิปค่ะ ตัวเลขนี้สำคัญมากนะครับจำไว้ให้ขึ้นใจเลย 15-60 วินาที ใช่ครับ นี่แหละคือช่วงเวลาทองคำเลย เพราะอะไรน่ะเหรอครับ ก็เพราะว่าพฤติกรรมของคนสมัยนี้ที่ดูวิดีโอสั้นๆ เนี่ย เขาต้องการอะไรที่มันเร็วกระชับ จบไว การที่เราทำวิดีโอให้อยู่ในกรอบเวลานี้ มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังเล่นตามกฎของเกม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั่นเองครับ โอเค นอกจากความยาวที่ต้องเป๊ะแล้วนะครับ เรามาถึงส่วนที่เรียกได้ว่า เป็นหัวใจเลย เป็นตัวชี้เป็นชี้ตาย เป็นตัวตัดสินชะตาของ Reels ของเราเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือฮุกใน 3 วินาทีแรกครับ อ่ะ บางคนอาจจะงงว่าฮุกมันคืออะไรนะครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็เหมือนเบ็ดตกปลานั่นแหละครับ คือมันเป็นช่วงเปิดของวิดีโอเลยที่เราต้องออกแบบมาเพื่อเกี่ยวความสนใจของคนดูเอาไว้ให้ได้ เกี่ยวให้อยู่หมัด แล้วก็โน้มน้าวให้เขาอยากดูต่อจนจบให้ได้ครับ และนี่แหละครับ คือคีย์เวิร์ดของมันเลยฮุก 3 วินาทีแรก คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ต้องย้ำเลยนะครับ ในโลกที่แบบคอนเทนต์มันไหลผ่านหน้าฟีดเร็วมาก ปืดปืดปืดเรามีเวลาแค่ 3 วินาทีจริง ๆ ที่จะทำยังไงก็ได้ให้คนหยุดนิ้วที่กำลังไถจออยู่ให้ได้ ถ้าทำได้นะ โอ้โห โอกาสที่วิดีโอของเราจะปัง จะพุ่งทะยานไปต่อนี่เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลยครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง ความยาวที่พอเหมาะ มีแล้ว ฮุกที่ดึงดูดใจก็มีแล้ว แต่ว่ามันยังเหลือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายครับ เป็นชิ้นที่สำคัญมากๆ ที่จะตัดสินเลยว่า Reel ของเราเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหน มันคือความลับง่ายๆของอัลกอริทึมที่หลายๆ คนอาจจะไม่เคยรู้ หรือมองข้ามไปเลยครับ หัวใจของมันเนี่ยง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ ก็คือ ยิ่งมีคนดูวิดีโอของเราจนจบมากเท่าไหร่ อัลกอริทึมก็จะยิ่งฉลาดพอที่จะมองว่า เฮ้ย คลิปนี้มันดีว่ะ คลิปนี้เป็นคอนเทนต์คุณภาพ แล้วมันก็จะช่วยดันช่วยส่งคลิปของเราออกไปให้คนเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ คือมันเป็นเหตุเป็นผลกันแบบตรงๆ ง่าย ๆ แบบนี้เลย ทีนี้เรามาลองไล่ดูภาพรวมเส้นทางสู่ความปังทั้งหมดกันอีกทีนะครับ สเต็ปที่ 1 เลย คือเราต้องสร้าง Reel ที่น่าสนใจมากๆ อยู่ในความยาว 15-60 วินาที แล้วก็ต้องมีฮุก 3 วินาทีแรกที่แบบเด็ดจริง ๆ พอมาถึงสเต็ปที่ 2 เมื่อคนดูโดนฮุกของเราตกแล้ว เขาก็จะดูวิดีโอของเราจนจบ และสุดท้ายสเต็ปที่ 3 อัลกอริทึมก็จะเหมือนให้รางวัลเราครับ ด้วยการส่งต่อคลิปเราไปให้คนอื่นๆ เห็นมากขึ้น มากขึ้น แล้วก็มากขึ้น มันก็จะเกิดเป็นวงจรที่ช่วยเพิ่มยอด reach แบบทวีคูณไปเรื่อย ๆ เลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะให้สรุปเป็นสูตรสำเร็จที่แบบจำง่ายที่สุดเลยนะ มันคือสมการนี้เลยครับ คนดูจนจบเท่ากับยอด reach ที่เพิ่มขึ้น ง่ายๆ แค่นี้เลย ทุกอย่างที่เราทำนะครับ ตั้งแต่คิดฮุก ไปจนถึงการตัดต่อการใส่เพลง ทุกอย่างเลย ก็เพื่อเป้าหมายเดียวนี่แหละครับ คือทำให้คนดูจนจบให้ได้ และก่อนจะจบกันไปในวันนี้ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ คือในเมื่อโลกโซเชียลตอนนี้ อัลกอริทึมมันให้ความสำคัญกับอัตราการดูจนจบ หรือ completion rate มากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ แล้วอนาคตของคอนเทนต์ที่มันต้องใช้เวลาเล่านานๆล่ะครับ คอนเทนต์ที่มีความยาว มีเนื้อหาที่ลึกซึ้ง มันจะเป็นยังไงต่อไป จะอยู่รอดไหม ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ